สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้บรรยากาศของวันอาทิตย์ตอนเช้าๆเนาะนะครับ รู้สึกบรรยากาศค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังหน่อยพี่น้องนะครับ เบิ่งลมพัดป่าเขาวีวี โอ้ยมีความสุขเด้ <laughs> ส่วนผู้ไทยก็ครึ้มดีครึ้มไล่ <laughs> บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอ่ะนะพาพี่น้อง เลาะชมบรรยากาศหน้าร้านไอรีนมินิมาร์ทเป็นวันหยุดพี่น้องนะครับวันอาทิตย์นะครับพักผ่อนอยู่บ้านเนาะผู้บางท่านก็ได้ นะครับผู้บางท่านก็บ่ได้พักละนะครับ ใจวีใจว่อนกันไม่น่าผู้กรีดยางนี่ละเนี่ยกรีดดีบ่เนาะเนี่ยคือฝนมาแต่นอกเพราะว่า นะครับบางหันกับแห่ยาบๆมาซื้อน้ำแข็งซื้อแล้วแล้วพอ แห่ยาบๆเมื่อบ่เป็นตะกรีดดอกเมื่อก่อนเพราะว่า <laughs> ที่แรกซื้อน้ำแข็งว่าจะไปกรีดยาง อ่ะไว้มาท่านี้กับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้ากำลังดำหน้า ดำหน้าดำใส่ฝนเลยอ่ะมื้อนี้ก็ดีอย่างหนึงมันบ่แดด ขันบรรยากาศคือเมื่อวานหน้ามือเป็นหลังมือเลยพี่น้อง เมื่อวานว่ามันคนสิใหม่รถมันแดดแห้ง เอามื้อนี้บ่แดดบ่เนี่ยอ่ะ แล้วเอาบรรยากาศทงไห้ทงหน้ามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ โอ้เขาเพิ่นคืองามจ้ะสิได้คว้ากินน้ำหน้าทงนี่แหละนี่ เช้าทุ่งบ่ได้เฮ็ดหน้าทงนี่เพิ่นเฮ็ดหน้าเนี่ย เขาเพิ่นงามสิได้คว้ากินเพิ่นเลยนี่ ปุ่นเขาเพิ่นไม่ได้ก่อยไงพี่น้อง คักคักคัก เกี่ยวหญ้าให้งัว ถ้านั่นหา ก็ดำอันสีเขียวๆอ่อนๆ โอ้นี่ก็เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายคนเลี้ยงงัวหลายพี่น้อง เสาทุ่งก็มีอยู่พุ่นขังกักบริเวณบ่ให้ไปไส เดี๋ยวลงไปเมียนเขาเขาเจ้ายากอีก อ่ะเสียงตัดหญ้าตัดค่าน้ำคันแท้พี่น้องแน่นแน่นเลย อ่ะลมวีวีมา ปลาเขาลู่ลม ลู่ลมปลิวสวัยอ่ะโอ้งามพี่น้องบรรยากาศงามอีหลี ที่มีให้เบิ่งไปฮอด จักปีจักศาสตร์ละอัน บรรยากาศแบบนี้ ว่าเด้ออีก10 ปี20 ปีข้างหน้านี่กลายเป็น บ้านเป็นซ่องกลายเป็นเฮือนเป็นซ่านเบิด หน้าเขาเหลือเป็นตำนาน <laughs> ซื้อกิน <laughs> ซื้อเขาต่างประเทศกินได้ยินว่าของเวียดนามของเขมรกำลังล้ำหน้าไทยอยู่ในเขาเขาเนี่ย เขาเป็นจังไดเขาคือเป็นจังซั่นของที่เฮาบ่คือจังเป็นจังได <laughs> อ่ะข้างเฮือนก็หกแล้วพี่น้องจะได้ตัดให้งัวอยู่บัดนี้ เพื่อยายแก้วกำลังตัดอยู่ทางพุ่นเนาะ เสาะส้มบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้า เอ้ามือคือมาไปทางใดแล้วพุ่นไปทางพุ่นแล้ว ทางนี้แปลนไปแล้วอ่ะซุ่มว่าจะไปกรีดยางซุ่มอวยเมื่อก็คงจะอวยกลับมาใหม่ เอาใจยากแต่ได้ฝนฟ้า <laughs> ธงเนี่ยเพิ่นกำลังดำ นาดำอนุรักษ์ประเพณีเก่า ครับผมก็กำลังเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ บ้านหลังใหม่แทนคุณว่านไทยนะ ต้นมันป่ากากซากอยู่เฮ็ดแล้วก็สิได้โจมต้นมันป่าแล้วควมหัวไปตั้งพุ่น อ๋อแม่นลูกค้ามาแล้วบ่ล่ะ อ่ะสำหรับชาวทุ่งขายค้าขายของ แม่นอีหลี ยังน้ำแข็ง
ยางอัดขึ้นโอ้ยฝนสิมาเลย
ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว ซุมหนึ่งซื้อน้ำแข็งแล้วไปอวยเมื่อบ้าน ว่าจะไปกรีดยางมาสั่น <laughs> ขายน้ำแข็งบัดเฮา